อุ้ยแมท ภีรณีย์รีโพสต์ว่าที่เจ้าบ่าวสะดุดคำพูดแฟนแปลกๆอะแก หวานต่อเนื่องสุดๆสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรณีย์กับว่าที่เจ้าบ่าวเฟมพิมเดชศิวพรพิทักษ์หลังฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามของประเทศนอร์เวย์และครอบครัวร่วมแสดงความยินดีกันอย่างชื่นมื่นรวมถึงเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง ล่าสุดแมทและเฟมว่าที่เจ้าบ่าวเหินฟ้าพักผ่อนเช็คอินทะเลมัลดีฟและมีภาพน่ารักน่ารักออกมาให้เห็นอีกแล้วเป็นโมเมนต์ที่แมทใส่ทูพีซกำลังเดินลงทะเลพร้อมกับเสียงแซวของฝ่ายชายที่ตะโกนว่าลาก่อน และคลิปดังกล่าวเฟมได้ลงไว้ใน IG Story และแมทได้แชร์มาลงไว้ใน IG Story ของตนเองพร้อมกับแซวกลับไปว่า ลาก่อนมันดูแปลกๆอะแก อีโมจิขำเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักและหวานมากจนแฟนคลับอยากว่าไปเห็นงานแต่งเร็วๆแล้วเลย